สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันวันนี้เป็นวันอังคารนะคะ อากาศเย็นมากนะคะ ใส่เสื้อเยอะแยะมากมายหลายตัวมากเลยนะคะ วันนี้อากาศเย็นเย็นเย็นนะคะ ใส่ทั้งหมวกทั้งอะไรมาตลาดนะคะ วันนี้วรดาก็มาพบกับท่านเหมือนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดเข้ามาดูมาชมสินค้าของเรา ให้ท่านดูดีๆนะคะ ว่าท่านดู อี พี ไหนนะคะ แล้วก็ราคาเราก็บอกทุกๆคลิปอยู่แล้วนะคะ สินค้าของเราทุกคลิป สินค้าของเราทุกคลิปจะมีราคาบอกทุกอันนะคะ เราจะลดจัดโปรโปรอยู่แล้วนะคะ วันนี้ในคลิปนี้เราจะมายกเป็นผ้าซิ่นนะคะ เป็นผ้าซิ่นดักแด้นะคะ รวมกันและไอ้ผ้าคามนะคะ คามสีเข้มนะคะ มีทั้งหนึ่งคูณสองเมตรและหนึ่งคูณสี่เมตรนะคะ วันนี้เราก็จะมาพบกันเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็จะออกไปดูรถถมดินอีกวันนี้นะคะ เมื่อวานเนี่ยของวรดาเสร็จแล้ววันนี้ทำของคุณยายนะคะ เราก็จะไปช่วยกันดูนะคะ วันนี้โอเควรดาจะมายกสินค้าลดราคาให้ท่านช่วงเหมือนเดิมนะคะ เราจะลดนะคะ ผ้าดักแด้ตัวนี้หนึ่งคูณสองเมตร ผ้าสวยเนื้อดีเกรดเอเลยนะคะ ผ้าแบบอันนี้ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราจะมาขายจัดโปรให้ท่าน ลายนี้สวยงามมากนะคะ ช่วงนี้ไม่มีผ้าดักแด้มาเลยนะคะ เพราะแม่กี่ทอเขาทอไม่ทันเนาะทอไม่ทันเลย งานตัวนี้เป็นงานเกรด เอ คัดมาแล้วนะคะวรดามาจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ วันนี้ผืนนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ จริงๆผ้ารุ่นนี้ต้องขายอยู่เจ็ดร้อยบาทนะคะ เราขายให้ท่านเพียงห้าร้อยห้าสิบนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย เราจัดโปรแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาท number หนึ่งนะคะ เราจัดโปรให้ท่านพิเศษเลยนะคะ number หนึ่ง ห้าร้อยห้าสิบนะคะ หากท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีพร้อมแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ สินค้าของเราโอเค ทุกผืนทุกชิ้นทุกอันเราแบ่งปันให้ราคามิตรภาพเลยนะคะ เพียงห้าร้อยห้าสิบบาทจากผืนละเจ็ดเก้าเก้านะคะ อันนี้เป็นผ้าดักแด้ใยไหมอย่างดีเลยนะคะ มาผืนที่สองนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ผ้าดักแด้ไม่ค่อยมีนะคะ มีแต่ผ้าแบบที่เกรดไม่สวยนะคะวรดาก็ยังไม่เอามานะคะ ท่านดูนะคะ ทั้งสีทั้งลายทั้งเชิงสวยงามมากนะคะวรดาแบ่งปันให้ท่านเพียงห้าร้อยห้าสิบนะคะ ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ ผ้าทุกสิ่งทุกอย่างมีจริงพร้อมขายของทุกสิ่งทุกอย่างมีแท้แน่นอน พร้อมแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ หากท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ อันนี้ number สองนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number สองสินค้ามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนพร้อมแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ สินค้าทุกอย่างเราโอเค สินค้าทุกอย่างเรามีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เพียงห้าร้อยห้าสิบจากราคาเจ็ดเก้าเก้านะคะ เราให้ท่านเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ มาอีกตัวนี้เป็นผ้าชุดนะคะผ้าชุดวันนี้มีอยู่ชุดเดียวนะคะมามาหลายรอบแล้วนะคะเพราะผ้าใหม่ยังไม่มาอันนี้สวยค่ะผ้าตัวนี้ตัวจริงผืนจริงสวยงามมากนะคะเอาไปตัดเป็นชุดนะคะราคาเต็มพันหกหรือพันสามวรดามาจัดโปรให้ท่านนะคะวันนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะคะตัวนี้สวยแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะดูสีนะคะใส่ไปตัดเลยนะคะใส่ในช่วงตรุษจีนนี่สวยงามมากนะคะให้พันหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะคะจัดโปรให้สุดๆเลยนะคะหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะคะจัดโปรให้ผ้าดักแด้นะคะผ้าดักแด้สวยงามแท้แน่นอนเราแบ่งปันให้ท่านสุดๆหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะคะมีอยู่ชุดเดียวนะคะผ้าดักแด้นะคะ วันนี้ผ้าดักแด้มีอยู่หนึ่งชุดและสองผืนเท่านั้นเพราะสินค้าของเราเข้ามาไม่ทันท่านดูเชิงดูลายเลยนะคะสวยผ้าของเราโอเคผ้าของเราสวยมากนะคะผ้าของเราไม่มีตำหนิใดๆอย่างตัวสีชมพูนี่ก็เป็นผ้าดักแด้นะคะทั้งหมดที่ยืนอยู่นี่เป็นผ้าดักแด้หมดเลยนะคะวรดาจัดโปรแบ่งปันให้ท่านเป็นผ้าดักแด้เลยนะคะสวยสุดๆเลยนะคะหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะคะชุดนี้ ต่อมาอีกตัวนี้มาเป็นนะคะเป็นผ้าคามแท้สกลนครอันนี้บอกเลยนะคะว่าเป็นเนื้อฉีกกวางสวยงามแท้แน่นอนวรดาแบ่งปันให้ท่านนะคะ สุดๆจากผืนละเก้าร้อยให้ท่านเจ็ดร้อยบาทนะคะ นัมเบอร์สี่นะคะทุกอย่างมีจริงพร้อมขายนะคะ แท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านสุดๆนะคะเพียงเจ็ดร้อยบาทนะคะท่านใดสนใจทักมาเลยเจ็ดร้อยบาทนะคะอันหนึ่งคูณสองเมตรนะคะเป็นผ้าซิ่นคามแท้สกลนครนะคะหนึ่งคูณสองเมตรอันนี้เรียกว่าเป็นลายนี้นะคะ เป็นลายกำแพงเมืองจีนสวยงามมากนะคะ สวยค่ะอันนี้เรียกว่าเป็นลายกำแพงเมืองจีนนะคะโอเค เรามาตัวนี้นะคะอันนี้เป็นลายสะเก็ดคำนะคะ ลายสะเก็ดคำนี้สวยท่านดูเนื้อละเอียดอ่อนงามมากนะคะจากเก้าร้อยนะคะเราก็ให้ท่านเจ็ดร้อยบาทท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะสินค้าทุกอย่างมีจริงพร้อมขายสินค้าเรามีตรงหน้าปกแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมีแท้แน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมจัดโปรให้ท่านสุดๆเลยนะคะในราคาผืนนี้เจ็ดร้อยบาทนะคะ มาอีกนะคะผืนนี้ก็สวยนะคะผืนนี้ number หกนะคะอันนี้เป็นผ้าชีกวางสวยงามแท้แน่นอนเนื้อละเอียดฟิล์มยี่สิบห้านะคะสวยงามยิบเลยนะคะเราก็แบ่งปันให้ท่านเจ็ดร้อยบาทนะคะหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะผ้าคามของเรามีจริงพร้อมขายพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านสุดๆเลยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างโอเคนะคะทุกสิ่งทุกอย่างแท้แน่นอนนะคะเราไม่ได้โกหกนะคะเราขายด้วยความจริงใจเราขายด้วยความโอเคนะคะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะโอเคหนึ่งคูณสองเมตรนะคะขนาดของผ้าซิ่นนะคะ มาอีกผืนนี้นะคะผืนนี้ก็สวยนะคะลายนี้งามมากนะคะ งามจริงๆสามสไลด์ทีโทนนะคะสวยแท้แน่นอนเราแบ่งปันให้เลยนะคะ number เจ็ด เจ็ดร้อยบาทนะคะจากผืนละเก้าร้อยบาทเราให้เจ็ดร้อยบาทขายถูกๆขายมันๆขายให้ท่านถูกใจไปเลยนะคะพิเศษให้นะคะเพียง เจ็ดร้อยบาทนะคะ โอเคมาอีกนะคะตัวนี้ อันนี้เป็นชีกวางนะคะสวยเนื้อเรียบผ้าไม่ยืดหยุ่นนะคะชีกวางเราก็แบ่งปันให้ท่านนะคะจริงๆลายนี้จะขายอยู่เก้าร้อยบาทเป๊ะเลยนะคะแต่เราก็มาแบ่งปันให้ท่านเพียงเจ็ดร้อยบาทนะคะหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะอันนี้ number แปดนะคะ number แปดสินค้าทุกอย่างมีจริงพร้อมขายสินค้าทุกอย่างมีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านสุดๆเลยนะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะ อันนี้ลายสวยลายข้อเกี่ยวตัวพ่อพญานาคนะคะ ผ้าของเราโอเคงามมากนะคะงามจริงๆเจ็ดร้อยบาทนะคะ นะคะ เจ็ดร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ มาอีกผืนนี้นะคะ อันนี้เป็นผ้าชุดนะคะผ้าชุดตัวนี้นะคะ ลายดอกอินทนิลสวยงามมากนะคะสี่ตะกอลายลูกแก้วผ้านิ่มนะคะจริงๆชุดนี้ขายพันหกพันแปดแต่เราจะมาขายช่วงปีใหม่เทศกาลปีใหม่นะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทจัดโปรมันๆไปเลยนะคะผ้าของเราไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นผ้าของเราสวยผ้าของเราไม่มี คำว่าตก สีเราไม่มีคำว่าตกค้างนะคะตัวนี้รับรองเป็นผ้าคามแท้สกลนครนะคะให้ท่านชุดนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะคะจัดพิเศษให้ท่านนะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะคะอันนี้เป็นลายดอกอินทนิลนะคะ ดอกอินทนิลหรือดอกพิกุลก็ได้นะคะสวยดูเชิงดูลายนะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะอันนี้ก็เป็นสี่ตะกอเหมือนกัน สี่ตะกอรับรองเลยนะคะตัวนี้นะคะ ผ้าเรียกว่าลายสนนะคะลายสนนะคะสวยสีเข้มเราก็แบ่งปันจัดโปรให้ท่านนะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทเช่นกันสินค้าทุกอย่างมีจริงพร้อมขายสินค้าทุกอย่างเรามีแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะจัดโปรให้นะคะ number สิบผ้าชุดนะคะหนึ่งคูณสองเมตรหนึ่งคูณสี่เมตรนะคะตัวนี้หนึ่งคูณสี่เมตรสีสองเมตรลายสองเมตรรวมกันเป็นสี่เมตรนะคะหน้ากว้างหนึ่งเมตรเต็มเป๊ะนะคะเพราะเป็นผ้าในไทยนะคะไม่ใช่ผ้าอ่าน เพื่อนบ้านนะคะ ดูสีครามของเขานะคะสวยเข้มแบบนี้เลยนะคะเราก็แบ่งปันให้ท่านนะคะชุดนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นจัดโปรพิเศษให้ท่านเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะท่านใดสนใจอยากได้ทักมาเลยนะคะ ทักมาเลยนะคะทักมาพิเศษให้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ งามมากเลยนะคะ เป็นผ้าชุดนะคะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจผ้าคามแท้สกลนครเข้ามาดูช่องวรดาผ้าคามนะคะ YouTube นะคะ หากท่านไม่เข้าใจอะไรทักทายมานะคะ หากท่านสนใจสินค้าให้พูดคุยกันได้นะคะ พูดคุยทักทายกันได้สินค้ามีจริงพร้อมขายพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ กติกาวรดาเหมือนเดิมเช่นเคยคือโอนเงินก่อนเท่านั้นนะคะ เราจะไม่มีนโยบายเก็บปลายทางนะคะ เราโอนเงินก่อนรับรอง ท่านจะได้สินค้าตรงหน้าปกรับรองท่านไม่กุไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าสินค้าจะเสียหายหรือสินค้าไม่ส่งนะคะ รับรองวรดาไม่มีการคดโกงเราขายด้วยความจริงใจและซื่อสัตย์นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาเข้ามาซื้อมาอุดหนุนทุกคนนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายเราจะแบ่งปันให้ท่านไปตลอดตลอดแบบนี้นะคะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ
เราก็ว่าไว้หาไม่ได้
สี่บาท